เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านและคณะครู โรงเรียนบ้านกระทมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางคณากร พรหนองแสง ค่ะตำแหน่งครู ชำนาญการ ค่ะขอ นำเสนอนะคะ รายงานผลการปฏิบัติงาน ค่ะ องค์ประกอบที่1นะคะ ขอไปแบบ รวดเร็วนะคะ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครูนะคะ ด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็ได้รับมอบหมายเป็นครู ปฐมวัยนะคะชั้นอนุบาล2ค่ะ ก็ได้มีการ จัดทำการวิเคราะห์หลักสูตรปฐมวัยนะคะ พุทธศักราช 2560 และ หลักสูตรสถานศึกษานะคะ จัดทำเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ค่ะ แล้วก็ได้จัด กิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำสื่อวัดผลประเมินผลนะคะ ส่วนด้านที่2นะคะ การส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้นะคะ ก็ประสานงานเกี่ยวกับ ชุมชนเกี่ยวกับผู้ปกครองนะคะ ก็มีการเยี่ยมบ้านนะคะ มีการ ติดต่อประสานงานเวลาที่มีกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ส่งเสริมเด็กๆในด้าน สุขภาพนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ นะคะ ส่วนในด้านที่3 การพัฒนาตนเองก็ได้เข้ารับการ อบรมทั้งด้าน ออนไลน์และออนไซต์นะคะ ที่ปรากฏนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่ได้ไปอบรม ที่โรงเรียนหนองโตนะคะของ EF นะคะ ค่ะ ในส่วนของการ ประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานนะคะ ก็ประเด็นท้าทายก็คือการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กปฐมวัยด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์จากแผนบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นของโรงเรียนอนุบาลชั้นอนุบาลปีที่2นะคะ ในด้านปริมาณก็ เด็กมีทั้งหมด 12 คนนะคะ ก็ได้รับการส่งเสริมเป็นร้อยละ 100 นะคะ มีพัฒนาการทั้ง4ด้านนะคะ และประเมินหลังจากที่ทำกิจกรรมแล้วนะคะ ก็ คุณภาพที่ได้มาก็คือร้อยละประมาณร้อยละ 80 นะคะ พัฒนาการทั้ง4ด้านสูงขึ้นนะคะ ส่วน กิจกรรมนะคะ ให้ดูภาพกิจกรรมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เราจะเน้นสิ่งที่มีในท้องถิ่นนะคะ เช่น ในท้องถิ่นของเราก็จะมีพวก อันนี้เป็นตัวอย่างของเรื่องหินดินทรายนะคะ ก็จะพาเด็กๆสำรวจนะคะ ในแหล่งเรียนรู้ของสถานศึกษา แล้วก็ ให้เด็กไปดูสิ่งรอบตัวที่อยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะทำงานอยู่ที่โรงโม่เด็กก็จะมี เขาจะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ เขาก็จะนำมาคุยกับคุณครู แล้วเราก็นำก้อนหินดินทรายนี่แหละค่ะมาทำสื่อการสอนนะคะ เช่นตัวเลขนะให้เด็กทำตัวเลขของตัวเองเลขประจำตัวเองนะคะ แล้วก็ นำ พืชนะคะพืชที่เด็กๆพบเห็นนะคะ มาทำเช่นการพิมพ์ภาพนะคะพิมพ์ภาพสีเด็กๆก็จะเรียนรู้เรื่องสีนะคะเรื่องสีแล้วก็สีธรรมชาติได้มาจากพืชตัวไหนบ้างนะคะ แล้ว เด็กก็จะได้รู้เรื่องรูปร่างของพืชนะคะ เช่นใบไม้ต่างๆ สามารถนำมาต่อเติมเป็นภาพสัตว์ต่างๆได้นะคะ แล้วก็ เด็กก็จะมีจินตนาการนะคะ สิ่งที่เขาเคยพบเห็นก็ มาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ นำไปสู่กระบวนการคิดต่อในด้านสติปัญญานะคะ เด็กก็ได้ ใช้มือใช้กล้ามเนื้อมือนะคะ ในการทำงานต่างๆ ด้านสังคมก็ได้เรียนรู้ การทำงานร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะองค์ประกอบที่2ก็คือการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษานะคะ รับ มอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ภาพอาจจะไม่ค่อยตรงนะคะ เพราะว่ามันสามารถแต่ละกิจกรรมอาจจะเป็น องค์ประกอบของด้านต่างๆได้นะคะ ในภาพก็จะเป็นพาเด็กๆไปแข่งกีฬานะคะ เราก็จะส่งเสริมในด้านของ ร่างกายนะคะ เด็กก็จะมีความแข็งแรงมีความมั่นใจนะคะ ที่จะเรียนรู้กติการู้ระเบียบสังคมนะคะ แล้วก็ภาพ การต่อต้านยาเสพติดนะคะ เด็กก็ร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียน เด็กก็จะได้เรียนรู้เป็นทักษะชีวิตของเขานะคะ ได้รู้จักการป้องกัน รู้จักการแยกสิ่งไหนที่ควรทำไม่ควรทำนะคะ ค่ะ การรายงานผลของข้าพเจ้าวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ